ปั่นจักรยานออกกำลังกาย อ๋อปั่นมาถึงตรงนี้สองโมงเช้าพอดีครับได้ยินเสียงเพลงชาติ ทำไมถึงมาปั่นจักรยานนะครับก็ เป็นการ เขาเรียกวอร์ม วอร์มร่างกายหน่อยครับเพราะว่า ผมจะกลับไปวิ่งอีกครั้งหนึ่งก็ วอร์มร่างกายนิดหนึ่ง ปั่นจักรยานนี่ก็จะได้ กล้ามเนื้อตรงเขาเรียกหน้าขาเนี่ยตรงเหนือหัวเข่าเนี่ย ตึงมากครับเมื่อยมากครับเวลาปั่น เพราะ เพราะปีที่แล้วที่ผมเริ่มวิ่งครับผมจะเจ็บส่วนนี้มาก ปีนี้ก็ ขอวอร์มร่างกายสร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ให้แข็งแรงนิดนึง ไปไหน ผมเริ่มวิ่งจริงๆเมื่อ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดครับก็คือเมื่อ ปีที่แล้วครับ วิ่งได้ อยู่พักนึงครับ เกิดอุบัติเหตุ เมื่อต้นปีหกแปด ทำให้หยุดวิ่งไป ก็กระดูกซี่โครงหักสี่ซี่ครับ ก็ทำให้ไม่สามารถวิ่งได้ ตอนนี้ก็ผ่านไปห้าเดือนแล้วครับ ก็เริ่มกลับมา คิดจะวิ่ง แต่ต้องวอร์มนิดนึง เพราะว่ามีประสบการณ์จากการวิ่งครั้งที่แล้วแล้ว ก็คือประสบการณ์ในการวิ่งครั้งที่แล้วก็คือ วิ่งโดยที่ไม่รู้อะไรเลย ใส่รองเท้าเลยครับ รองเท้าอะไรไม่รู้ครับ วิ่ง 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 วิ่งแบบพี่ตูน วิ่ง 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 อะไรประมาณนี้ครับ วิ่งแรกๆก็ ได้ระยะไม่ไกลครับ ประมาณ หนึ่งกิโล สองกิโลก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ก็ พอวิ่งได้ระยะประมาณนี้ก็กลับ วิ่งกลับ วิ่งประมาณนี้สักสองสัปดาห์ครับ ก็เริ่มเพิ่มระยะขึ้น แล้วก็เพิ่มความเร็ว จังหวะที่เพิ่มความเร็วอะครับ ร่างกายมีการบาดเจ็บ เจ็บบริเวณเข่าด้านในครับ เจ็บ เจ็บนานด้วย เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เพิ่มความเร็ว แล้วก็หยุด พอเจ็บปุ๊บทำให้เราไม่อยากวิ่ง ก็เริ่ม หลังจากนั้นก็เริ่มมา หาข้อมูลจาก YouTube ครับ ก็พบว่า สมมติว่าถ้าเราวิ่งแล้วเรารู้สึกเจ็บตรงไหนอะ คือส่วนนั้นเราเราอ่อนแอ ให้เรามาเสริม ให้เรามาเพิ่มความแข็งแกร่ง จุดที่อ่อนแอ เช่นสมมติว่า เราวิ่งไปแล้วเจ็บเข่า ด้านในเราก็ มาเพิ่มความแข็งแรงเข่าด้านใน ก็จะมีท่าสอนใน YouTube ครับ ก็ ทำตามมาเรื่อย พอผ่านอาการบาดเจ็บ อ๋อ อาการบาดเจ็บเนี่ย มันจะเป็นช่วง สี่ถึงห้า เดือนแรก หลังจากที่ผมเริ่มวิ่ง คือด้วยความที่เราวิ่งแบบไม่รู้อะไรเลยเนาะ เราก็วิ่งวิ่งวิ่ง มันก็เริ่มบาดเจ็บ อาการเจ็บนี่คือแบบเจ็บจนท้อจนไม่อยากวิ่งอ่ะ มันหายช้ามาก เพราะว่าพอผมบาดเจ็บอ่ะ ผมก็ยังมีการยืดกล้ามเนื้อไปด้วย มัน มันก็ระหว่างยืดมันก็เจ็บเนาะ จนเราแบบไม่อยากวิ่ง แต่ก็ผ่านจุดนั้นมาได้ พอเราบะ พอเราไม่บาดเจ็บนะ วิ่งแบบโดยที่ไม่เจ็บอะไรเงี้ย เราก็เริ่มแบบอยากมีความเร็ว เพราะว่า ตอนที่เราหาข้อมูลใน YouTube อะ เราก็ไปเจอเวลาเราเสิร์ช เสิร์ชข้อมูลการวิ่งอะ เอ ไอ มันน่าจะจับได้อะ อันนี้ข้อมูลในการวิ่งมันก็ เด้งมาหน้าฟีดเรา แล้วก็ ไปเจอคนนู้นคนนี้ฮะ มันก็เกิดแรงบันดาลใจในการวิ่ง นี่อยากเพิ่มความเร็วอ่ะ ห้ากิโล ทำไมวิ่งต่ำกว่า สามสิบ นาทีเก่งจัง ตอนนั้นผมยังวิ่ง ห้ากิโลประมาณ เกือบ สี่สิบ นาทีได้ สี่สิบ เอ่อ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าไม่ได้จับเวลาแน่นอน คือดูคร่าวๆ เราก็เลยมีแรงบันดาลใจในการวิ่งอะ อยากวิ่ง ห้า กิโลต่ำกว่า สามสิบ นาที ก็เริ่มดูครับ ทำยังไง ก็ไปเจอ ไปเจอวิทยากรหลายคนนะ แต่มา เขาเรียกอะไร มาชอบ ชอบฟังวิทยากรคนเนี้ย คนหนึ่ง แกพูดแล้วก็รู้สึกว่าชอบ ก็เลยทำตามที่แกพูด มันคือการดิว ถ้าเราจะเพิ่ม เพิ่มความเร็วในการวิ่ง เราต้องดิว ถ้าวิ่งต้องถูก อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ช่วยลดอาการบาดเจ็บได้ โอ้ เดี๋ยวนะ จำชื่อวิทยากรไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลงให้ไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ ครับ ก็ฝึกดิว ดิวก่อนวิ่งครับ ก็ท่าง่ายๆ เอาที่เราทำได้ มันมีหลายท่านะ ท่าดิว เราก็ทำเฉพาะท่าที่เราได้ แรกๆก็รู้สึกยากอ่ะ หลังๆทำไปเริ่มคล่อง อย่างผมทำพวก A skip B skip C skip เงี้ยได้ครับ อ่า แล้วก็ฝึก เอ่อ อะไรเขาเรียก เอ๊ะ จำชื่อท่าไม่ได้ อะไร อะไร angle ผมจำไม่ได้ละนะครับ ลองไป search ดูนะครับ ท่าดิวก่อนวิ่ง ก็ช่วยเพิ่ม เพิ่มความเร็วในการวิ่งได้ จริงครับ อันนี้จริง แล้วก็เขาบอกว่ามันจะทำให้ท่าวิ่งเราสวยด้วย ของผมสวยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าความเร็วเพิ่ม เพิ่มแน่นอน นะ ครับ ระหว่างปั่นจักรยานก็เจอคนรู้จักก็ทักไปครับ สร้างมิตรภาพไป ก็หลังจากดิว หลังจากดิวไปได้สักระยะครับ ก็การวิ่งของผมดีขึ้นครับ เร็วขึ้นครับ ก็ห้ากิโลเนี่ย ต่ำกว่าสามสิบครับ มันก็อยู่ประมาณยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านาที ก็พอผ่านจุดนี้ครับ เขาเรียก target แรก มันก็มีเป้าหมายในการวิ่ง สิบ กิโล หรือที่เขาเรียกกัน สิบเค ครับ สิบ เค sub หนึ่ง สิบ เค sub หนึ่ง ก็คือ สิบ กิโลวิ่งไม่เกิน หกสิบ นาที หรือไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง ผมก็ลองจับเลย คือเราวิ่ง ห้า กิโลต่ำกว่า สามสิบ นาที ไม่ใช่ว่าเราจะวิ่ง สิบ กิโลแล้วเอาเวลาคูณสอง อย่างเช่นสมมติว่าเราวิ่ง ห้า กิโล ยี่สิบแปด นาทีเงี้ย สิบ กิโลเราก็วิ่งได้ ต้องวิ่งแค่ ห้าสิบหก นาทีใช่ไหม ตามทฤษฎีมันใช่ครับ แต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่ เพราะว่าความแข็งแรงของร่างกายเราอ่ะ ห้า กิโลมันได้ แต่ สิบ กิโลมันไม่ได้ครับ เพราะผมลองวิ่งแล้ว สิบ กิโลครั้งแรกที่ผมจับเวลา ผมวิ่งไปประมาณชั่วโมง สิบ กว่านาที ประมาณนี้ครับ มันรู้สึกเฮ้ย เออว่ะร่างกายเราฝึกแต่ห้ากิโลสิบกิโลไม่เคยฝึกอ่ะมันก็ไม่ ไม่มีแรงที่จะวิ่ง ความเร็วผมจะไปตกประมาณกิโลที่ เจ็ดที่แปดอ่ะเหมือนเราฝึกแต่ห้ากิโลเนาะ เราก็ได้ได้ระยะแค่นี้ กล้ามเนื้อเราไปไม่ถึงที่สิบกิโล วิ่งไปได้เจ็ด กิโลแปดกิโลความเร็วเริ่มตกเริ่มเหนื่อยเริ่มแบบ เริ่มเมื่อยอะไรเงี้ย แล้วเริ่มเจ็บขึ้นครับเพราะว่า มัน มันไกลขึ้น มันใช้เวลานานขึ้นใช้พลังงานมากขึ้นมันก็เริ่มเจ็บ แต่การเจ็บครั้งนี้ ผมไม่ใช่ว่าเจ็บมากนะ พอวิ่งไปผมรู้สึกว่าผมเจ็บรู้สึกจะเจ็บ จี๊ดนิดเดียวผมหยุดเดินเลย หยุดเดินประมาณหนึ่งกิโลเลย หยุดเดินนะครับหนึ่งกิโลสมมติว่าผมวิ่งสิบวันนี้เป้าหมายคือสิบกิโลใช่ไหมจริงก็วิ่งประมาณสิบเอ็ดกิโลแหละ ผมวิ่งไปได้เจ็ดกิโลแล้วผมเริ่มเจ็บแล้ว ผมหยุดเดินเลย ผมก็เดินต่ออีกประมาณกิโลนึง แล้วก็พอวิ่งพอเดินต่อหนึ่งกิโลผมก็เริ่มวิ่งจ็อกกิ้ง ถ้าผมรู้สึกเจ็บผมหยุดเลยผมก็จะเดินกลับบ้าน แต่ถ้า วันไหนผมวิ่งต่อ ถ้ามันไม่เจ็บผมก็จะวิ่งเบาๆไปเรื่อยนะครับก็ทำเงี้ยวนไปเรื่อยครับ ก็ประสบการณ์จากการวิ่ง ก็คือ เมื่อก่อนนะคือถ้าเจ็บเราก็ฝืนวิ่งไปเรื่อยครับเราคิดว่ากล้ามเนื้อมันฉีกเดี๋ยวมันก็หาย แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับแต่ว่ามันหายช้ามาก พอเกิดบาดเจ็บครั้งที่สองผมก็เรียนรู้ด้วยการ หยุดเลยถ้าเจ็บเราหยุดเลยเพราะว่าถ้าเจ็บทิ้งมัน นานนะกว่าจะหายสองสองสัปดาห์ครับ พอพอเรารู้อย่างเงี้ยใช่ไหมพอเริ่มจะเจ็บเราก็หยุดเดินเลย หยุด มันก็ไม่เจ็บครับวันรุ่งขึ้นเราก็วิ่งได้ปกติ ทีนี้เราก็รู้ว่า จุดไหนเราอ่อนแอใช่ไหมของร่างกายเราก็มาเสริมตรงนั้นเพิ่ม โดยการเวท squat แล้วก็ท่าต่างๆครับหลักๆก็คือ squat ครับ ช่วยได้เยอะเลย ก็พอวิ่งไปได้ สัก ระยะหนึ่ง สิบ เค ผมก็วิ่งต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ ก็เวลาผมอยู่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าครับ ห้าสิบแปดเกือบห้าสิบตีไปห้าสิบเก้านาทีแล้วกันเนาะ ก็คือ สิบ เค ซับหนึ่งเรียบร้อย ก็บรรลุเป้าหมาย ทีนี้เป้าหมายต่อไปก็คือ อยากลงแข่งครับ อยากลงแข่งรายการวิ่งสักรายการหนึ่งก็มันมีรายการใกล้บ้านครับ ตาดหมอก ตาดหมอกมาราธอนครับ ก็คือมันจะมีจัดวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผ่านไปแล้วเนาะ ก็ผมก็ซ้อมวิ่งแล้วครับ มีความมั่นใจแล้ว อย่าง อย่างน้อยผมก็ สิบ เค นี่อย่างน้อยก็ ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงแน่นอน ไม่ได้คาดหวังเหรียญรางวัลอะไรครับ ขอแค่เข้าร่วม ก็ใกล้ถึงวัน วันเขาเรียกอะไร วัน วันวิ่งแล้ว วันที่ ยี่สิบสาม ก็วันนั้นเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็อีกประมาณเจ็ดวันเนาะ ก็พอถึงวันที่สิบสี่ครับก็เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์คว่ำครับ แมวตัดหน้า ล้มแบบเบาๆครับเบาๆนะครับกระดูกซี่โครงหักไปสี่ซี่ครับด้านซ้าย กระดูกซี่โครงหลังด้านซ้ายหักไปสี่ซี่ ก็ทำให้ ไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันรายการวิ่งครับก็ถือว่า ไม่เป็นไปตามเป้าครับ ไปนอนโรงพยาบาลห้าวันครับ แล้วก็กลับมารักษาตัวอยู่บ้านหมอไม่ได้ทำการผ่าตัดเลยครับเพราะว่าเป็นกระดูกซี่โครง ซี่โครงไม่ได้หักทิ่มอวัยวะส่วนใดของร่างกาย หมอก็เลยให้กลับบ้านครับ รอให้มันสมานเอง ตอนนี้ก็ผ่านมา ห้าเดือนแล้วครับใช่ไหม สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดใช่ครับผ่านมาห้าเดือนแล้ว ก็เริ่ม มีเป้าหมายก็คือ จะเริ่มวิ่งเดือนหน้า แต่ตอนเนี้ย ขอทำการวอร์มร่างกายก่อน ให้ร่างกาย มีความแข็งแรงขึ้น เวลาวิ่งเราจะได้ไม่บาดเจ็บ ก็ปั่นจักรยานเอา แล้วก็ยืดเส้นด้วย ก้มเงยก้มเงยสควอต อ่าส่วนอันนี้เป็นบรรยากาศ ที่ผมวิ่งมาแล้วมาเจอครับเป็นวิวบริเวณโดยรอบ ติดภูเขาครับ ทุ่งนา สวนข้าวโพด ป่ามะขามครับ บรรยากาศดีครับ ทางข้างหน้านะครับตรงไปจะไป ไปเป็นทางขึ้นอุทยานตาดหมอกครับทางที่ผมวิ่ง จากบ้านวิ่งมาถึงตรงนี้ครับสามแยกครับมัน ไปกลับมันประมาณหกกิโล หกกิโลเจ็ดกิโลครับ แต่จริงๆถ้าวิ่งจริงไม่ถึงหรอก เพราะว่าเราจะเดินออกจากบ้านประมาณกิโลหนึ่ง เราค่อยวิ่งมา ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะลอง จับเวลาดูเนาะรอบนี้ว่าผมจะวิ่ง สิบ เค ซับหนึ่ง ภายในกี่เดือน หลังจากห่างหายการวิ่งไปนาน บรรยากาศครับสวยครับ เมื่อคืนฝนตกเลย